มาพบกับเตนะคะ นักลงทุนเพื่อการเดินทาง ช่องนี้ช่อง Techini ให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุน ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกฝากกดหัวใจแล้วฝากกดติดตามช่อง Techini เป็นเพื่อนกันได้นะคะและถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์แท็กเพื่อนมาฟังได้นะคะ วันนี้เตจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของคนสวิสถ้าใครติดตามช่อง Techini นะคะ เป็นเพื่อนกับเตมา ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเตมีพ่อเลี้ยงเป็นคนสวิสเนาะ 25 ปีแล้วที่เราได้เกี่ยวเนื่องกับประเทศนี้แล้วน้องเตก็ยังอาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งปกติเตก็จะมาเล่าเรื่องการเงินเรื่องการเดินทางเรื่องการใช้ชีวิตในสวิสด้วยเนาะไม่ใช่เรื่องการเงินและเรื่องการลงทุนอย่างเดียวในช่อง Techini อะค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นข่าวอันนึงนะคะ เป็นเว็บไซต์ของสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาพูดเกี่ยวกับคนสวิส เขาใช้เวลาพิเศษ มีความสำคัญมากกว่าวัตถุสิ่งของนะคะ ซึ่งจริงๆเตก็มาเล่าเรื่องคนสวิสเยอะแล้วเนาะ แต่บางครั้งเตเล่าจากประสบการณ์ที่เตได้ไปสวิสมาแล้ว 20 กว่าปี 50 กว่าครั้ง บางทีไม่มีหลักฐาน เอาวันนี้เตก็เลยมีหลักฐานมาให้ทุกคนดูว่าคนสวิสให้ความสำคัญกับประสบการณ์ ช่วงเวลาพิเศษมากกว่าวัตถุสิ่งของที่จับต้องได้เดี๋ยวเรามาฟังบทความนี้กันค่ะ บทความนี้นะคะเป็นของบริษัท Mastercard นะคะที่เป็นบริษัท รับชำระเงินเนาะ การศึกษาของ Mastercard เนี่ยค่ะเขาได้สำรวจข้อมูลเชิงลึกในสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาบอกว่าลำดับความสำคัญของการบริโภคเปลี่ยนไปจากประสบการณ์ที่เป็นศูนย์กลางแซงหน้า คนสวิสให้ความสำคัญกับประสบการณ์แซงหน้าวัตถุสิ่งของ ซึ่งถ้าในฝั่งเอเชียจะให้ความสำคัญกับวัตถุสิ่งของมากกว่าประสบการณ์ โดยการศึกษาของ Mastercard เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตและประสบการณ์มีความสำคัญมากสำหรับผู้คนในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งถ้าในฝั่งเอเชียใช่ไหมคะ เราจะให้ความสำคัญกับวัตถุสิ่งของบ้านรถหรือว่าของอื่นๆมากกว่าประสบการณ์ ซึ่งอันนี้เป็นการศึกษาบทความนี้นะคะ เป็นการศึกษาของบริษัท Mastercard ที่เป็นบริษัท ระบบชำระเงินใช่ไหมคะ ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เขานำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับคนสวิสนะคะ ที่เขาบอกว่าน่าประหลาดใจมาก ชีวิตและประสบการณ์มีความสำคัญกับผู้คนในสวิตเซอร์แลนด์มากกว่าสิ่งของ ซึ่งช่วงเวลาพิเศษเนี่ยเป็นสิ่งที่คนสวิสให้ความสำคัญมากนะคะ โดยคนสวิส 84% ต้องการใช้เงินไปกับประสบการณ์ต่างๆในแต่ละปี โดยในปีที่แล้วนะคะ 2023 ที่ผ่านมา การเดินทาง การดูแลสุขภาพ และกิจกรรมกลางแจ้ง คือสิ่งที่ปรารถนาสูงสุดระดับต้นๆของคนสวิสเลยค่ะ เตเองก็ไปสวิสทุกปี เดี๋ยวปีนี้ก็ไปอีกค่ะ ก็เห็นจริงๆว่าเขาให้ความสำคัญกับกิจกรรมข้างนอกมาก การที่เขาชอบเลยนะคะ ชอบการไปดูการแข่งขันกีฬา หรือว่าไปเดินป่า ไปกิจกรรม adventure เนาะ ไปดูคอนเสิร์ต ไปผ่อนคลายด้านสุขภาพ ไปผจญภัยกลางแจ้ง เป็นประสบการณ์ที่สำคัญมากสำหรับคนสวิสนะคะ แล้วเขาก็ยังใช้ความปรารถนาเนี้ยก็คือการเดินทางการท่องเที่ยวหรือการเล่นกีฬาเนี่ยค่ะ เป็นกิจกรรมหลักๆ แล้วเป็น อันนึงเลยนะคะที่เขาแบ่งเงินไว้สำคัญพอๆกับอาหารค่าที่อยู่อาศัยหรือชีวิตด้านอื่นๆเลยการเดินทางเป็นส่วนหนึ่งและการทำกิจกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ก็จะชอบกีฬาชอบเดินทางอะค่ะซึ่งในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคนมีบ้านน้อยกว่าที่เมืองไทยนะมีประชากรตอนนี้ 8.9 ล้านมีคนมีบ้านมีแค่ 1,400,000 คนเองนอกนั้นก็คือเช่าบ้านอยู่แล้วคนเขามีทุกด้านเลยค่ะมีออมเงินเก็บเงินความบันเทิงเป็นการเดินทางหรือกิจกรรมกลางแจ้งอะไรเงี้ยครบทุกด้านเลยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ออมเงินเก่งที่สุดในยุโรปมีเงินเก็บเยอะที่สุดแล้วประชากรตอนอายุเยอะก็แก่แล้วรวยที่สุดด้วยค่ะในบทความนี้นะคะเขาพูดถึงประสบการณ์การเดินทางได้รับความนิยมมากที่สุดคือประมาณ 60% ในปี 2023 ที่ผ่านมาประมาณ 55% นะคะต้องการใช้จ่ายมากที่สุดในการเดินทางและต้องการประสบการณ์พิเศษอย่างเช่นการดูแลสุขภาพไปสปา 35% ประสบการณ์การเดินทางกลางแจ้งอย่างเช่นเดินป่าปั่นจักรยานประมาณ 34% ค่ะและสิ่งที่น่าสนใจนะคะเขาบอกว่าแรงจูงใจ ในความที่อยาก เดินทางคืออันแรกเลยเขาบอกว่าการเดินทางเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากเนาะเราเดินทางไปหลายๆประเทศนะคะได้เจอวัฒนธรรมที่แตกต่างรู้จักการปรับตัวสภาพอากาศที่มันแตกต่างค้นพบตัวเองแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองและเข้าใจปรัชญาอีกหลายเรื่องในระหว่างการเดินทางนะคะแล้วรวมถึงเขาบอกว่าประสบการณ์ที่น่าจดจำไปตลอดชีวิตตอนที่ได้เริ่มต้นเดินทางตั้งแต่ตอนที่อายุน้อยๆนะคะจะช่วยทำให้ปัจจัยนี้กำหนดคุณค่าอัตลักษณ์ในการใช้ชีวิตและทำให้เรามีมุมมองเข้าใจคนอื่นคิดถึงคนอื่นรู้เรื่องถึงหลายๆครั้งก็เป็นมุมมองไอเดียในการสร้างธุรกิจในแบบที่ในสวิตเซอร์แลนด์หาประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้ค่ะและเขาบอกว่าบางครั้งการอยู่ในประเทศของเขาอย่างเดียวเนาะประสบการณ์ที่เขาได้ออกไปเห็น ประเทศอื่นหรือโลกอีกมุมหนึ่งอะค่ะจะทำให้เขามีมุมมองกับโลกเปลี่ยนไปจากประสบการณ์ ที่เขาได้ไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างสถานที่ที่ตัวเองเกิดอะค่ะก็ช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองช่วยให้เขาเอาประสบการณ์บางส่วนมาทบทวนแล้วกับการทำงานได้ดีมากๆค่ะและจากประสบการณ์นะคะที่เตได้เจอคนสวิตตัวเป็นๆนะคะแล้วก็ได้ไปประเทศนี้มา 20 กว่าปีก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคนสวิตจะให้ความสำคัญกับประสบการณ์เพื่อนน้องเตก็มีหลายคนที่ทำงานแล้วก็ลาออกจากงาน2ปีไปขี่จักรยานรอบโลกปั่นจักรยานรอบโลกแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ <laughs> ตอนอายุแบบ20กว่าๆเนาะแล้วหลายคนก็ ทำงานรีบทำงานเก็บเงินแล้วตอนอายุแบบก่อน30อะค่ะก็ไปเดินทางหลายประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศหรือว่าแบบไปผจญภัยรวมถึงพ่อแม่ที่มีฐานะนิดนึงน่ะมีฐานะพอมีฐานะนิดนึงเป็นคนชั้นกลางหรือค่อนข้างมีฐานะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะให้เงินลูกก้อนหนึ่งสำหรับไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศหรือว่าให้เงินเดินทางเที่ยวต่างประเทศก่อนที่จะทำงานนะคะอันนี้ก็คือเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องประสบการณ์เตเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เติบโตมาจากประสบการณ์ถ้าเตไม่เคยออกเดินทางตั้งแต่ตอนที่เตอายุ17ปัจจุบัน41แล้วค่ะเตก็จะไม่ได้กล้าทำอาชีพใหม่ๆแบบตอนนี้เนาะเตทำบริษัททัวร์เป็นนักลงทุนขายออนไลน์ทำอีกหลายๆอาชีพที่มีความเสี่ยงมากๆเลยที่ไม่เหมือนอาชีพของคนทั่วไปซึ่ง ถ้าเกิดเตไม่เคยมีประสบการณ์ในการเดินทางต่างประเทศเตก็คิดว่าเตอาจจะไม่กล้าทำอาชีพเสี่ยงๆแบบนี้ปัจจุบันเตเป็นนักลงทุนก็เสี่ยงเนาะรายได้ก็ไม่แน่นอน ซึ่งประสบการณ์ที่เราออกไปเดินทางเราเห็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนถาวร100%มันอยู่ที่เรามีความรู้แล้วก็ปิดความเสี่ยงของเราเอง เพราะฉะนั้นการกำหนดว่ามันเสี่ยงไม่เสี่ยงอยู่ที่ตัวเรา เตก็เลยกล้าที่จะทำอาชีพที่ไม่เหมือนใครถามว่าถ้าเตไม่เคยออกไป ต่างประเทศเลยอยู่แต่เมืองไทยเตก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตในแบบทุกวันนี้นะคะ แล้วถ้าใครชอบ ความรู้นี้หรือว่าเคยออกเดินทางประเทศไหนมาแล้วบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะประสบการณ์ของคนสวิสที่เตมาเล่าให้ฟังหลาย ๆ ครั้งบางทีเตมาเล่าเนาะอาจจะไม่ได้มีข้อมูลให้ดูวันนี้คุณก็ได้ดูแล้วว่าคนสวิสเป็นประเทศร่ำรวยแห่งหนึ่งของโลกที่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าข้าวของเงินทอง และใครมีประสบการณ์ในการเดินทางแล้วทำให้คุณได้ประโยชน์ได้ไอเดียเหมือนที่เตเป็นก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ หรือใครที่เป็นสายแบบรักการเดินทางเหมือนเตก็คอมเมนต์คุยกันได้ หรือว่าไปมาแล้วกี่ประเทศ หรือมีความคิดแบบเดียวกับคนสวิสก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ หรือว่าชอบเที่ยวทำงานเพื่อหาเงินเที่ยวรอบโลกเหมือนเตก็คุยกันได้นะคะ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้เพราะว่าบางทีเตมาเล่าเตก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่เตเล่าคุณชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เตได้นะคะ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับความรู้การเงินการลงทุนและความรู้ของสวิตเซอร์แลนด์กับช่อง Techini นะคะ